สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pentacles Star นะคะ หวังว่าทุกท่านยังคงสบายดีและอยู่ตรงนี้นะคะ เราไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ ผู้อ่านนะคะไม่สบายช่วงเดือนมกราคมทั้งเดือนเลยนะคะ เพิ่งจะฟื้นตัวได้ไม่นาน และไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ ก็ ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะ จะยังคงอยู่ตรงนี้เนาะก็วันนี้นะคะเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ วันที่ 21 พอดีเลยที่ผู้อ่านอัดคลิปเนาะก็เป็น New Moon แห่งปีเลยนะคะ0องศาที่ราศีเมษถ้าใครอยากจะเริ่มอะไรใหม่ในวันนี้ขอเชิญให้เริ่มได้เลยนะคะ จะดีมากๆ เรามาอัปเดตนะคะ พลังงานคนโสดนะคะ ของชาวราศีมิถุนกันนะคะ ว่าพวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ถึงเมษายนก็คือช่วง New Moon นี้เลยนะคะ 21 มีนาคมเนี่ยนะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ พวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ9ไม้ โอ้7ไม้ Hangman Queen Cups โอ้7ดาบ ราศีมิถุนนะคะ ผู้อ่านมองดูว่า คุณนะคะ รู้สึกว่าคุณอยากจะถอยห่างอะไรบางอย่างที่คุณไม่โอเคนะคะ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ คุณเหมือนกับ คุณเจอความรักความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะ เป็นพิษก็เป็นไปได้นะคะ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นมากมายในใจของคุณหรือในความคิดของคุณนะคะ เห็นไหมคะ7ไม้ คุณคิดเยอะนะคะ คุณอาจจะแบบว่าขัดแย้งทัศนคติไม่ตรงกับความคิดความสัมพันธ์ของคนที่คุณคุยหรือคนที่คุณดิวก่อนหน้านี้นะคะ เลยทำให้คุณแบบอาจจะแบบอยากหลีกหนีอ่ะ มันเป็นการขัดแย้งที่แบบ ขัดแย้งกันมากพอสมควรนะคะ จะด้วยเรื่องทัศนคติการปรับตัวหรือว่ามีคนเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่ มันเลยทำให้คุณแบบอยากหลีกหนีอยากปลีกวิเวกนะคะ แล้วอยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ ปิดตัวปิดใจไปหมดอะตอนนี้นะคะสำหรับมิถุนนะ คุณอาจจะแบบว่าชอบใครจริงจังอะเนาะก่อนหน้านี้นะคะ Queen of Cup คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่แบบถ้าฉันรักใครฉันก็ทุ่มเทนะ ฉันก็รู้สึกว่ารักอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่า ให้ความรักกับ ความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาของคุณนะคะสำหรับคนโสดนะ ตอนนี้คุณอาจจะแบบว่ากำลังโสดอยู่หรือว่าเพิ่งจะโสดหมาดๆนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอะ ยังเอาตัวออกจากความคิดความรักหรือความใส่ใจของคนคนนั้นไม่ได้กับความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งผ่านมานะคะ เพราะว่าเป็น Queen Cup เนาะ แล้วก็ตอนนี้ คุณเองอะ เหมือนกับ ปิดกั้นน่ะปิดกั้นความรู้สึกคุณของตัวคุณเองค่อนข้างเยอะ คุณเองอาจจะแบบว่าอยาก move on หลายครั้งแล้ว แต่คุณอาจจะยัง move on ไม่ได้นะคะ ด้วยความที่คุณแบบอาจจะชอบเขามากนะคะ มากกว่าที่เขาชอบคุณหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้คุณ move on จากตรงนั้นไม่ได้ แต่ว่าผู้อ่านเชื่อว่าในสุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะหลีกหนีนะคะ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic นั้นนะคะ เพราะว่าใต้สำรับเป็น 5 เหรียญนะคะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน ถ้าคุณน่ะกล้าเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ ผู้อ่านมองแล้วว่าคุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ ที่ไม่ตอบโจทย์กับคุณนะคะ หรือคุณอาจจะเดินออกมาแล้วและกำลังอยู่ในช่วงเยียวยารักษาแผลใจของคุณก็ได้นะคะ Hanged Man นะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะมิถุนใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะ วันนี้ที่ผู้อ่านอัดมันเป็น new moon นะคะ0องศาในราศีเมษเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นใหม่แห่งปีเลย ถ้าวันนี้นะคะสำหรับใครก็แล้วแต่นะคะ ที่มีความทุกข์ใจมาระยะหนึ่งแล้วนะคะสำหรับชาวมิถุนคนโสด อะไรที่ก็ตามอ่ะที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์นะคะ คุณยังคิดว่าคุณอ่ะ ยัง เขาเรียกอะไรอ่ะ ยังตกผลึกไม่ได้ละกันกับความคิดของคุณนะคะ ขอให้คุณน่ะอยู่กับตัวเองเยอะๆ หรืออาจจะแบบว่าปรึกษาใครนะคะ ให้คำแนะนำกับคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่าอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็ได้นะ ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำจิตใจให้สงบอาจจะช่วยคุณได้ เพราะว่าตอนนี้ผู้อ่านคิดดูว่า ดูตามไพ่เลยนะ อาจจะแบบว่า ยังไม่ตกผลึกอะสำหรับบางท่านน่ะ ยังรู้สึกว่าคุณยังลืมไม่ได้กับความสัมพันธ์เก่าๆที่เพิ่งผ่านมานะ คนโสด คุณพยายามจะเอาตัวออกห่าง แต่คุณก็อาจจะอยากตัดให้ขาด แต่ผู้อ่านมองดูว่ามันต้องใช้เวลา และคุณก็จะทำมันได้ด้วยนะคะ ด้วยอิทธิพลของ New Moon ที่ผู้อ่านบอกเลย New Moon แห่งปีใน0องศานะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ วันที่ 21 เนี้ยนะคะ มีนาเนี่ยเป็นต้นไปเลยนะ ใครที่อยากจะเริ่มต้นนะคะ อะไรใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงตัวเอง จบความสัมพันธ์เก่าเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ทำได้นะคะ และทำได้ดีด้วย ขอให้คุณมั่นใจเถอะว่าคุณทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้อ่านเป็นกำลังใจให้มิถุนนะ คุณคนโสดตอนนี้คุณต้องแบบว่าเยียวยาจิตใจตัวคุณเองก่อนนะคะ คุณถึงจะเจอ energy ใหม่ๆ พลังงานใหม่ๆ ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ตอนนี้ขอให้คุณตัดสิ่งเก่าๆออกไป ความสัมพันธ์เดิมที่ toxic ขอให้ตัดออกไปนะคะ อย่าเก็บเอามาทำให้คุณแบบเครียดนะคะ เพราะดูแล้วตอนนี้คุณค่อนข้างเครียดนะคะ มาดูคำแนะนำจาก Inner Goddess นะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพธิดานางฟ้าเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรมิถุนบ้างคะ ดูนะคะ freaking beautiful นะคะ ไพ่อยากจะบอกว่า ให้คุณนะคะเชื่อในความรักอยู่เสมอนะคะ16แทนด้วยดาวศุกร์ความรักนะคะแล้วก็ตัวตนของคุณเองไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณนะคะมิถุนนะเป็นตัวของคุณเองนะคะอย่าพยายามที่จะเป็นเหมือนใครหรือพยายามทำให้ใครมีความสุขซะจนตัวคุณเองไม่มีความสุขโอเคไหมคะ คือพยายามเป็นตัวเองรักตัวเองให้มากๆมีความสุขกับตัวเองให้มากๆมากกว่าที่คุณจะไปทุ่มเทความสุขให้กับใครนะคะเพราะ Queen of Cup อ่ะเป็นพลังงานของคนที่ ทุ่มเทในความรักอยู่แล้วนะคะรักใครรักชอบใครชอบนะคะเพราะฉะนั้นน่ะผู้อ่านเข้าใจว่ามิถุนน่ะอาจจะรู้สึกว่า เอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆที่มัน toxic ไม่ได้โสดแบบโสดยังไม่สนิทแบบนั้นน่ะแต่ผู้อ่านเชื่อว่าคุณจะทำได้แต่ขอให้คุณนะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะค่อยๆอยู่กับตัวเองลองนะคะคิดทบทวนว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันตอบโจทย์คุณไหมนะคะแล้วไพ่เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกกับคุณว่าขอให้คุณน่ะอย่าพยายามเป็นใครหรือพยายามทำให้ใครมีความสุขในขณะที่คุณเองอ่ะไม่มีความสุขโอเคไหมคะตัวคุณเองสำคัญที่สุดตัวคุณเองต้องมีความสุขก่อนคุณถึงจะเผื่อแผ่ความสุขไปยังคนรอบข้างหรือคนที่คุณรักได้เพราะฉะนั้นน่ะให้คุณน่ะ รักตัวเองให้มากๆก่อนโอเคไหมคะสำหรับมิถุนนะผู้อ่านเป็นห่วงมิถุนนะคะขอให้คุณนะคะยืนหยัดในความเป็นตัวคุณและรักตัวเองให้มากๆแล้วก็เปลี่ยนผ่านพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะรับพลังงานใหม่ๆเข้ามาเพราะว่า New Moon ที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี้ยจนถึงเมษาแล้วมี solar eclipse ใหญ่ผู้อ่านเชื่อว่ามันจะส่งผลกระทบที่ดีๆต่อชาวราศีมิถุนด้วยนะคะขอให้คุณนะเป็นตัวของตัวเองรักตัวเองมากๆนะคะผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะอันนี้ก็เป็นภาพโดยกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครขอให้ทุกท่านเปิดใจกว้างๆนะคะรับผู้อ่านหวังว่าทุกท่านนะคะจะพบเจอกับความรักที่สมหวังทุกท่านเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตาม Subscribe กันอยู่ตรงนี้นะคะก็ ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะผู้อ่านก็ จะพยายามนะคะอัดคลิปนะคะให้ต่อเนื่องเพื่อที่จะ เหมือนกับแผ่พลังงานที่บวกๆนะคะดีๆให้กับทุกๆท่านเลยนะคะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ